เกมกีฬาการต่อสู้ของเหล่านักผจญภัยสายตกปลาเหยื่อปลอมที่มีเสน่ห์และเร้าใจปลาชะโดใหญ่ต่อสู้กับนักตกปลาด้วยแรงอันทรงพลัง น้ำใสบริสุทธิ์อุดมไปด้วยพืชนานาพันธุ์ไม่น่าเชื่อนี่คือตัวเมืองจังหวัดหนองคายไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีธรรมชาติที่เป็นสวรรค์ของเหล่านักตกปลาสายเหยื่อปลอมหากลมหายใจของคุณคือการตกปลากรุณารับชมคลิปนี้ให้จบ หากคุณเป็นคนชื่นชอบการตกปลา ช่อน ชะโด หรือปลาล่าเหยื่อทุกชนิดที่นี่คือจังหวัดหนองคายใจกลางเมืองที่มีธรรมชาติที่น่าค้นหาหมายไม่ลับวันนี้ Cool Zaa ขอนำเสนอ
Godfather นิ้วสังหารงานปลาชะโดนะครับวันนี้จะมาแชร์ไอเดียในการเกี่ยวเหยื่อนะครับจริงๆแล้วออกแบบมาเกี่ยวได้หมดเลยนะครับจะเป็นท้องทะลุหลังหรือจะเป็นด้านข้างนะครับผมแต่นะครับผม action เสียงตีน้ำหางตีน้ำมันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเกี่ยวเหยื่อก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างนะครับผมก็คือเป็นตัวสีส้มนะครับนี่ก็คือตัวนี้นะครับผม Cool Zaa จะเกี่ยว นะครับ ด้านหน้าที่มีปุ่ม mark อยู่ทะลุลายนิ้วมือนะครับผม แล้วก็โค้งมารับกับเกสรเบ็ด ตัวนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับที่ทำเป็นตัวรับนะครับดังนั้นแพ็กเกจที่ Cool Zaa ได้ทำขึ้นมานะครับแถมเบ็ด 7O ทุกซองนะครับผมแถมเบ็ด 7O ทุกซองนะครับแล้วเราก็ทะลุหลังขึ้นมานะครับผมปุ่มที่เห็นนี้ก็จะเป็นเอาไว้เก็บเกสรเบ็ด นี่แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับผมนะ เป็นไงครับง่ายไหมครับผมดูด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับแต่นะครับ Cool Zaa ชอบเกี่ยวด้านข้างแบบนี้เวลาเราตีไปหางมันก็จะ นอนลงแบบนี้นะครับผมหางเป็นด้านข้างแบบนี้นะครับ action เสียงนะครับเกี่ยวท้องทะลุหลังกับเกี่ยวด้านข้าง เสียงต่างกันแน่นอนนะครับเสียงแบบนี้นะครับผมนะเกี่ยวแบบนี้เสียงจะดังกว่าตีน้ำลั่นกว่านะครับ Cool Zaa ก็เลือกใช้แบบนี้นะครับผมนะหรือใครชอบ แบบ นี้ก็ได้นะครับผมนะลองไปเลือกดูนะครับผมนะมีสองทางเลือกนะครับผมเกี่ยวท้องทะลุหลังหรือจะเกี่ยวด้านข้างเหมือนที่ Cool Zaa นะครับ action ก็คือเอาหางลงแบบนี้นะครับผมนะวันนี้ก็มาตกปลาชะโดที่หนองกบเกาะจังหวัดหนองคายนะครับ งานแข่งขันเขื่อนประแสนะครับผม Cool Zaa ได้รางวัลใหญ่มาก็คือเรือแองเกิล120นะครับผมเดี๋ยวเอาไปโชว์ที่งาน ตกปลาที่เขื่อนห้วยหลวงนะครับผมวันที่7กุมภานี้นะครับผมไม่ใช่สิวันที่7กันยานี้นะครับผมนะเดี๋ยวไปชมกันนะครับที่เขื่อนห้วยหลวงนะครับแองเกิล120เป็นรางวัลใหญ่นะครับผมนะปะเดี๋ยววันนี้ไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวตามดูว่าจะมี ผลงานไปฝาก FC หรือเปล่านะครับสำหรับหมายหนองกอมเกาะจังหวัดหนองคาย พร้อมแล้ว let's go Godfather ตัวสีดำครับผมไปเดี๋ยวเรามาลองกันกับปลาลูกคอก let's go ปลาโลมา โอ้ย เสีย กัดไหมวะ เบรกหวานอีกแล้ว โอ้ โอ้ย เชี่ยเอ้ย หนุนคอกหนึ่งป่ะน่ะ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม
ใหญ่ด้วย
อยู่ไหม อยู่ไหม เกม เกมไหม
เกม
เกมไหม
ว้ายทำไมเขาเก็บคนเดียวเลยน่ะวันเนี้ย
เนี่ย วู้
ระวัง ระวังระวังไฟคัน
โอ้หลุด วู้ ตัวใหญ่ด้วย แม่งมาติดสวิง อะไรนะ ลองเล่นใต้น้ำดู อยู่ในมุมเหรอ
นี่ละของแท้ สวิงนี้แปลงร่างได้ วู้ เออ เออ
แปลงร่างได้
กัดผมไม่โดนไปกัดครูได้วะ มายื่นมา อุ้ยใหญ่ <laughs> ว่าทำไมไปทางนู้น เดี๋ยว โอ้ยทำงาน เดี๋ยว อ่ะโอ้
อะไร
ดีกว่า เพราะว่ามันไม่ถึงสักที อ่ะ
วะ
<laughs>
มันก็ได้เหรอ
ได้ ตักหางตักหางครับตักหาง เออ <laughs> แล้วสวิงมีประโยชน์อะไรเนี่ยเอาไว้เกี่ยวเบ็ดเหรอ
ไปขอดเปล่า
<laughs> Record
ถึงแล้ว ไงแต่ชอบกดไลค์นะครับ
สุดยอด
Godfather นิ้วสังหารไม่ทำให้คุณผิดหวังเย้
แสงสวย
เคล็ดไม่ลับสำหรับการงัดปลาชะโดของ Cool Zaa นะครับผม Cool Zaa พกติดตัวตลอดนี่คือยาหม่องน้ำซีโอเพนปวดเมื่อยแค่ไหนไว้ใจซีโอเพนปลาชะโดจะใหญ่ขนาดไหนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะพกติดตัวตลอดยาหม่องน้ำซีโอเพนใช้ง่ายนะครับเพียงแค่เปิด แล้วก็ฉีดเลยนะครับผมนี่หรือจะเป็นข้อแขน เห็นไหมครับ มีกลิ่นหอมอโรมานะครับผมนะ ปวดเมื่อยแค่ไหนไว้ใจซีโอเพนเคล็ดลับการงัดปลาชะโดที่ Cool Zaa ไม่ควรพลาดนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับ Yes ปิดเกม Yes วู้ วู้ ถึงแม้ลมจะแรงนะครับวันนี้นะครับวันศุกร์นะครับผมเป็นวันที่1หวยออกเป้าวันนี้ <laughs> นะ ดูนะครับผม จบเกมนะครับผม นี่นะครับ ไง อาจจะไซส์ไม่ใหญ่นะครับผม จบเกมนะครับ ช็อตสวยๆนะครับผมโอเคนะครับผม ฝากแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับทีม Godfather เราจะไปแข่งที่เขื่อนห้วยหลวงวันที่7กันยายนนี้ฟอร์มทีมนะครับผม นะพร้อมขุนพลนักรบ Godfather นิ้วสังหาร7กันยาฝากแรงเชียร์แรงใจกับ FC ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา Godfather ทุกคนนะครับผมฝากด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ซ้อมมือเป็นไงครับ โอเคครับ